ผมมีความเสี่ยงจากการ ติดโควิดสำหรับชุดตรวจ Antigen Test ก็ได้มาแล้วนะครับผม แหย่ขึ้นไปแล้วก็ดันลงเกือบสุดแล้ว ตอนนี้เราก็ได้สารคัดหลั่งติดมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พอดี อันเนื่องมาจากว่า ผมมีความเสี่ยงจากการ ติดโควิดเนื่องจากอยู่ใกล้คนติดโควิด จากเพื่อนร่วมงานนะ ทีนี้ วันก่อนก็ไปซื้อชุดตรวจ Antigen Test มากะว่าไปให้ พวกกันนี่แหละเอาไว้ตรวจแต่ที่ไหนได้ กลับกลายเป็นว่าผมต้องมาตรวจเอง เนื่องจากมีความเสี่ยง สัมผัสผู้ป่วยติดโควิด นะ อย่างว่าทั้งๆที่เราแบบ ป้องกันเต็มที่นะ แต่ด้วยหน้าที่มันก็เลยมีความเสี่ยง อาการตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรนะปกติดีทุกอย่างแต่ว่าที่ตรวจจริงๆอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะตรวจสวอปมาแล้วแล้วผมก็ไปฉีดยา แอสตรามาเข็มหนึ่งแล้วได้เข็มแรกแล้วเข็มสองจะไปเดือนตุลา วันที่3หรือวันที่2ตุลานี่แหละ สวอปก็สวอปมาแล้วผ่าน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปเอาชุดตรวจมาตรวจอีกรอบนึงเพราะว่ามีความเสี่ยงก็เลยกะว่า เดี๋ยวจะออกไปดูไปด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็ได้ชุดตรวจมาแล้วครับผม เนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นไปตรวจสวอปข้างบน สำหรับชุดตรวจ Antigen Test ก็ได้มาแล้วนะครับผม จากที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ ก็มี อันนี้มีถุงเปล่าๆนะ เพราะว่า ชุดนี้มันเป็น ขยะมีพิษ ใช้เสร็จเราต้องทิ้งเราต้องเก็บทิ้งให้ดีนะครับผม อันนี้ส่วนที่1มีชุดตรวจ ซึ่งในชุดเขาก็จะประกอบไปด้วย เขาจะระบุวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะครับ ผลิตวันที่ 13 เดือน 7 ปีนี้ปี 21 แล้วก็หมดอายุวันที่ 12 เดือน 7 ปี 2023 ตามนี้เลยนะครับผม 1 ชุดเขา ชุดที่ 2 ที่ให้มาก็คือ ตรวจวัด กระแสเลือดมั้งอันตัวเนี้ยเคยเห็นอยู่ ถ้าหนีบนิ้วแล้วก็ดูค่ามัน ส่วนชิ้นที่ 3 ที่ให้มาก็เป็นไม้สวอปนะครับ ความยาวของไม้ อยู่ที่ 6 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้วเกือบ 7 นิ้ว 6 นิ้วกว่าๆนะครับ ตีซะ 6 นิ้วอ่ะ เราต้องแหย่เข้าไปลึกๆ เดี๋ยวจะตรวจให้ดูนะครับ ผมก็ไม่เคยตรวจหรอก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการตรวจให้ดู ส่วนชิ้นถัดมามันไม่ได้อยู่ในถุง อันนี้น่าจะเป็นจุกขวดนะ เขาจะมีขวดมาให้ ขวดน้ำยา อันนี้น่าจะเป็นจุกมัน เดี๋ยวเราวางไว้กัน แล้วก็ อันนี้เป็น หลอดน้ำยานะครับ พอเวลาเราแหย่จมูกเราสวอปเสร็จแล้วเราก็ จะแกะ ขวดน้ำยาแล้วก็เอาไม้เนี่ย จุ่มๆเข้าไปเพื่อที่จะ เอามาหยดใส่ในชุดตรวจมันดูค่ามันครับ อันนี้เป็นจุก ไว้ปิด ไว้บีบน้ำยา หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ชุดตรวจ ส่วนที่เหลือก็เป็นแมส ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูวิธีการสวอปครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสดๆเลย ก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะ อาจจะหน้าตาบิดเบี้ยวน่าเกลียดก็ขอโทษด้วยเนอะ ตรวจเองครับผม อันดับแรกเลยเราก็ต้องมา แกะเอาชุดไม้สวอปออกก่อนนะ เพื่อที่จะแหย่ไปในโพรงจมูกเรา เราต้องจับด้านปลายนะครับผม เราไม่จับด้านที่ มีสำลีพันอยู่นะ เราจะต้องแหย่เข้าไปลึกๆเลยเนี่ย โอ้โห ลึกลึกมากเลย เดี๋ยวผมจะลองดูว่าแหย่ได้ไหม จะพยายามนะครับ ส่วนชุดตรวจนี้ก็ เราก็ต้องแกะฉีกซองออกมาก่อน ฉีกซองออกมาก่อน ในซองมันจะมีกันชื้นอยู่ มันมีแค่นี้เหรอ ผมเคยดูเขาจะมีไอ้ พลาสติกอ่ะ มีพลาสติกที่มันจะต้อง ฉีกเอามาแปะตรงนี้ครับ มันตรงนี้มัน ตรงที่หยอดน้ำยามันจะมีขีด2ขีด มีขีดตัว C คือ Control แล้วก็ตัว T Antigen Test คือถ้ามันขึ้นมาขีดหนึ่งถ้าเราทำการตรวจแย่จมูกสวอปโดยถูกต้องอ่ะ ยังไงขีดแรกมันก็จะต้องขึ้นนะครับผม มันจะต้องขึ้น ส่วนขีดตัว T นี้ก็คือหมายความว่า เราติดโควิด เรา มีผลเป็นบวก แต่ถ้าขึ้นตัว C ตัวเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับ แต่ผมงงว่าทำไมมันไม่มีไอ้พลาสติก ที่ว่าคอยที่จะแปะติดตรงด้านนี้ งง ในนี้ก็ไม่มีนะ ในถุงก็ไม่มี อ่ะ ไม่มีไม่เป็นไรครับ เอาแค่นี้แหละ อันนี้ก็ไม่ใช่ เอาแค่นี้ก่อน ไม่มีก็ไม่เป็นไร ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนในการแหย่จมูกนะครับผม ความยาวของไม้ขนาดนี้ผมกะว่า เอาเกือบสุดไม้เลยครับ แหย่เข้าไปลึกเกือบสุดไม้เลย ขนาดนี้เลย เหลือไว้นิดนึง เดี๋ยวจะลองมาดูว่า จะแหย่ถึงไหม วิธีนะครับ วิธีแหย่เราต้องนั่งแบบเชิดหน้านิดนึง แล้วแหย่ขึ้นไป แหย่ขึ้นไป เดี๋ยวนะ เอาง่ายๆ แหย่ขึ้นไป แล้วก็ดันลง ดันลงแล้วก็ค่อยลงครับผม มันจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะจำ อยากจะจำ แหย่จนถึงลำคอแล้ว ตอนนี้น่าจะถึงลำคอ เกือบสุดแล้วครับผม แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนไม้ โอ้ย เกือบสุด เกือบสุดแล้ว โอ้ย ทรมาน แล้วก็หมุนหมุนหมุนไม้ครับผม หมุนไม้ หมุนไม้นะ หมุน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  แต่เราก็ค่อยเอาออกมา โอ้ย ทรมาน อ๋อ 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 โอ้ย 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 น้ำตาไหล ตอนนี้เราก็ได้สารคัดหลั่งติดมาแล้วนะครับผม ลำดับถัดไป โอ้ย เดี๋ยวลำดับถัดไปเราก็จะมาทำการ test โดยอันดับแรกเลยเราก็จะต้องฉีกหลอดน้ำยานะครับผมฉีกฝาหลอดน้ำยาและเอาไม้ที่เราสวอปเราแหย่รูจมูกตะกี้นะเข้าไปแล้วหมุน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  หมุนครับหมุน หมุนแล้วบีบปลายหลอดหน่อยก็ได้ มันน้ำยามันจะได้สารคัดหลั่งมันจะได้อยู่ในน้ำยา เดี๋ยวนะทิชชู่เหมือนกันบีบหน่อยครับบีบน้ำมูกเราจะได้อยู่ในนี้แล้วเราก็เก็บเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้จุกเนี้ยนะครับจุกหลอดอะ เราก็มาปิดฝาให้แน่นปิดฝาให้แน่นเสร็จแล้วอันดับต่อไปเราก็จะทำการเทสโดยที่เราหยอดสัก 3-4 หยดนะครับผมหยอดแค่ 3-4 หยดก็พออ้าว1 2 3โอ้ยหยดที่3หยดที่4หลอดกระเด้งเลย มาดูผลกันครับ โอ้โห ตอนนี้ผลอยู่ที่ตัว C นะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูให้ชัวร์ๆประมาณ 15-30 นาทีนะ ถ้าอยู่ที่ตัว C เนี้ยตอนนี้เข็มอยู่ที่ตัว C หมายถึงว่าเราทำการตรวจถูกต้องทำการตรวจถูกต้องแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้ขีดขีดเนี้ยมันมาอยู่ ที่ตัว T แสดงว่าผลเราเป็นบวกนะติดโควิดแต่ถ้าอยู่ที่ตัว C หมายถึง control เราก็สบายใจได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราสบายใจได้นี่ไม่ใช่ว่าออกไปรัดที่ไหนออกไปเที่ยวเตะที่ไหนได้นะครับเราต้องระวังตัวเหมือนเดิมตอนนี้ผลค่าที่ได้ออกมาของผมยังอยู่ที่ตัว C control นะเราต้องดูผลอีกประมาณ 15-30 นาทีเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา15 นาทีแล้วครับผม ผลตอนนี้ก็คือขึ้นขีดเดียวนะ ผมจะรอ จนถึง 4:30 ผมตรวจเสร็จตีสัก 4 โมงประมาณ 4-5 นาที แล้วผมต้องรอผลประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงตอนนี้ผ่านมาแล้วก็ 4:17 ได้อีกประมาณสัก 10 กว่านาทีเดี๋ยวจะมาดูอีกที ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ขีดตัว C control นะหมายถึงว่าผลเป็นลบ ก็สบายใจไประดับหนึ่งแต่ถ้าขีด มันเลื่อนลงมาที่ขีดที่2ตัว T เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับงานเข้าเลย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าค่อยโล่งใจหน่อย รอดูก่อนครับเดี๋ยวมาแจ้งผลอีกที สรุปผ่านมาแล้วครับครึ่งชั่วโมง ขีดยังอยู่ที่เดิมนะตัว C control นะครับผม สรุปว่าซีซั่นนี้รอด สบายใจละ รอด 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 โอเค คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับผม ถ้าใครอยากจะตรวจก็ทำตามวิธีที่ผมได้แจ้งไว้แล้วกันเนาะ ขอบคุณมากครับ